ครั้งหนึ่งในป่าที่สดใส มีแมลงปอชื่อพริ้งที่บินไปมาอย่างสนุกสนาน วันหนึ่งพริ้งบินไปเจอกระจกวิเศษที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ กระจกนี้สะท้อนภาพจริงของสิ่งต่างๆ รอบตัว พริ้งตื่นเต้นมากเมื่อมองเข้าไปในกระจก มันเห็นตัวเองมีปีกที่สวยงามและแวววาว แต่ทันใดนั้นมันก็เห็นเพื่อนๆแมลงตัวอื่นๆ ที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เช่นตัวต่อที่คิดว่าตนเองไม่สวย และมดที่รู้สึกว่าสูงไม่พอ พริ้งตัดสินใจช่วยเพื่อนๆ ด้วยการบอกให้พวกเขามองในกระจก พวกเขาเห็นว่าตัวเองสวยและมีคุณค่าในแบบของตนเอง ทุกคนเริ่มยิ้มและรู้สึกดีใจ พริ้งบอกว่าความจริงคือ เราเป็นของที่มีค่าและน่ารักในแบบของเราเอง จากวันนั้น ทุกคนในป่าต่างรักและเห็นคุณค่าของตนเองมากขึ้น และพริ้งก็กลายเป็นแมลงปอที่นำความสุขและความเชื่อมั่นมาให้เพื่อนๆเสมอ และนี่คือเรื่องราวของแมลงปอ พริ้งกับกระจกแห่งความจริง ที่ทำให้ทุกคนเห็นความสวยงามในตัวเองครับ